ไร ฟ้า ประชาชี สามัคคี อยู่มั่นคง เดชะ พระ ไตร รัตน์ ทั้ง ศีล สัตว์สร้างเสริม ส่ง พระบารมี จากเกรียวง ทุก พระองค์เป็นทอง ชัย
แรง รัก แห่งทวย ราช หลอมรวม ชาติสืบศาสตร์ สมัย ร้อย ถอย ร้อย ดวงใจ ถวาย ไทย องค์ ทศมิน ขอ จง ทรง พระเกษม ปลื้มปริม เปรมเปี่ยมทอง รณิน พระ กมล หมด มลทิน พอง โส พิน ดังเพชร พราย ปรารถนา สารพัด สมพระมนัส ที่ทรง หมาย สุข ทวี มีวาย พระบรม วงศ์ทรง พร้อม เปรียง พระบารมี ที่ทรง สร้าง ไป โรย รังร งเรือง เรียง บำรุง รัฐ วัด วังเวียง จาก กรี วง ทรง พระเจริญ เทิน เรือเอ่ย เรือพระที่นั่ง งามสา พรังเพียงหยาด สวรรค์ ทุก ลำ ลำลาวัน พายพันพยองลอง ลอย พยม บาล จง ทรง ผ้า ไตร งามผ่อง ใส ได้ อวด ชม สัตว์ ทาง มาลัง ลม โน้ม ดวง จิต ชิด ชอบ ธรรม สุภาลนหง ลง ลอย ลอง งามพูด พอง ลอง